เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะเฮาก็สิมาตามแนวทางนะคะ ของคุณแม่ใบนะคะเนาะงวดที่ผ่านมาเลขของแม่ใบก็หลุดนะคะงวดนี้เฮาก็ตามต่อนะคะ แนวทางความฝันนะคะเนาะมีเขามีหลุดนะคะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็บอกว่าเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะค่ะบ่รู้ว่าความฝันมันจะพา เอฟ ซี นะคะได้เงินหรือเสียเงินนะคะเนาะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ คุณแม่เพิ่นได้บอกไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่ใบไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่ใบ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง แม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่ใบไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่จะให้ตัวใดงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับอืม มีเขามีหลุดนะแม่เนาะครับ
พอสิด่าว่าหยังดอก
อ่าบอนะครับเอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นอยาก ฟัง ตองวดว่าแม่ใบเพิ่นฝันบอครับก็มี เอฟ ซี ถามเขามาหลายอยู่ครับอย่าลืมไปถามแม่ใบเพิ่นอีกแน่
แล้วมันจะบอกตัวเก่าบ่ฮะ
เอ้าจังไหนคือว่าตัวเก่าแม่
แต่ว่าเฮียนหลังเก่าจากสมัยเก่าพุ่นแหม่มันมี
ครับ
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่ได้สมัยตะกี้เพื่อนมีเฮียน
อืม
อ่ะสวัสดี
ครับ
แล้วว่า
ค่ะแม่
จ้าสวัสดีจังไดจังว่าเด็กน้อยมาออกลูก
อ่ะ
ค่ะ
ออกลูกคนนี้ก็หันแม่ให้ก็แม่ก็แม่ผู้ใดมาออกลูกได้หน่อยให้แสมานำขึ้น
ครับ
แล้วเขาไปเบิ่งคนออกไม่ไม่สายแห่ยังพันโตรอมอ่อนอยู่
อืม
อืม
นี่แน่นั่นในโถส้วมเขาอ่อนนะ
อืม
จ้ะ
ก็เลยไปเบิ่งซอเบิ่งแม่นมีสายแห่พัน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 เอา
ครับ
มันกูเบิ่งอันโทรศัพท์ดีบ่ฮู้จังไดกูก็มาฝันเด้
อืม
อืม
มันสดสด
ออกลูกบ่แม่ ออกลูก
ผู้ใดแล้วเป็นออกแล้วออกแค่ในโถส้วมมันแม่แต่มันหอกมันให้เด็กน้อยก็แรกก็ได้เลยไป
อ่า อ่า
อืม
ซองเบิ่ง
อืม ครับ
มีหอดสายแห่แมงพันพันโตนั่นอยู่
ครับแม่
ยายไปอุ้มขึ้นมาอยู่เด้อ
ครับ
แต่ว่าเป็นเด็กน้อยแฮมบ่แต่ว่าแต่ว่าเป็นเด็กน้อยแต่ว่ายายขี่
อืม เป็นเด็กหน่อย
ยาย ขี่ลอตเตอรี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งเพราะว่ามัก
อืม
เด็กน้อย
โอ
ก็
เด็ก
้
มันจะใส่กระซังตีเอา
อ่าเตียว
อืม
ตีขึ้น
โอ
ตี้ตีเอาเลยเอ้าสี่สี่ศูนย์ก็สี่หนึ่งเด็กน้อย
อ่า
รถคับปันเนื้อหัน
อ่า
อ
มันสืดไหม
ม
อืม <laughs> เอาได้ลอตเตอรี่ไว้เลยทีแม่
นั่นแหละ
โอ้สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง
ตีเอาไหม
โอ้
มันมาฝันจะเทียนนะหัวก็มาฝัน
อืม
ว่าฝันเมื่อคืนนี่
เนี่ย
อืม
เอาว่าฝันกูจักกูฝันได้ที่นี่ว่าทนอง
ครับ
ฝันหน่อยหน่อยก็ได้
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ก่อนแล้วแม่นบ่คะนี่จังฝัน
หน่อยนั่ง ซื้อแล้วซื้อหมู่บ้าน้นี่ใบหนึ่งที่หนึ่งซื้อย่างละใบ
โอ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้มาเสียงเอ้า
อืม เสียงก็เลยฝันนะบ่แม่
แล้วสิเขาว่าเขาว่าบอกกันฟังสิดอก
อืม ครับเฮียนหลังใดล่ะแม่เฮียนหลังเก่าบ่เฮียนหลังใด
ย่ายตีเอา เนี่ยหลังเก่าสมัยเก่าเนี่ยหลังนี้ก็หลังเก่า
เฮียนสมัยเก่า โอ้
เนี่ยสิบอกตัวเก่าสูเท่าใดตัวเก่าเจ็ดหากันละ
อ่า อ่า
ไม่ลงไปเนอกกตีว่าเจ็ดหากันก็ก็คือที่ศูนย์ศูนย์สี่สันละบาท
อ่า ครับ อืม ฝันแล้วนะครับเนาะอ
อืมื
ม
อืมที่เนี่ย
อะไรล่ะครับ
คือซ้ำเนี่ยเอ้า
อ่ากับแม่ใบเพิ่นฝันแล้วเด้อครับพี่น้อง
ย่างละใบพ่อเนาะ
อืม
ก็ฝันหน่อยๆแม่เอา
ตีเป็นจังซี่บ่แม่
ตีแล้วตีซ้ำนี่แหละ
สี่ศูนย์
ตีหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งซ้ำนี่
เรียนบ่ตีไปใช้
อืม
เล็กหน่อยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันออกสดคักโพดให้ก็แม่ก็แม่ไปคลองเบิ้งนะใช้ไงยังพันพันอยู่เขาเอาไปทิ้ม
ครับ
อืม
ไหม
อืม
ออกคือว่าไปออกใช่ไหมออกแค่ในโถส้วมนะ
อืม อืม
คือว่า
ออกในโถส้วม
ยันละตีเอาคือเด่น
ครับผม
เอ้ยจำคนใช่ไหม
อืมไอ้ตีเอาคือ ที่หนึ่งที่ศูนย์นะ
<laughs> อ่า
มันบ่ได้ตัวเลขก้าวแรงสุด
อ่าถูกมาแรกให้จุดตีแม่
อืมรู้จะว่าเรียกออกตัวเก่าเนาะนั่นนี่หลังเก่าครับบาทว่าสั่นบอกกับเขาดอก
อืม <laughs> อ่า
ค่ะ
ฝันเด็กหน่อย
ว่าว่าก็จังไดจังว่ามาเอานอนลุกขึ้นนอนฝันแล้วนอนต่อมันบ่ทันแจ้งเนาะหัวก็เป็นตีสองนึง
ฝันว่า อ่า กับ
เอาฝันต่อไปห่วยปัดขวดยังมาหลายเถอะบัดนี้เกินได้อีพอยแม่
อ่า อ่า
ค่ะ
กับ
เป็นแผ่นเป็นแผ่นทั่วกระดงนี่เนาะแดงจึ้งเครื่องก้อนลุ่มอุ้มลุ่มอุ้ม
อืม
เอาวิ่งตักประมาณมาย่านได้วิ่งไปตักตักขึ้นมาแม่นั่งตะขี่หิน
ครับไม่ได้ขี่เห็น
บ่าวว่าได้เขาเลยบอกบ่าวจะ
อืม
อ่า
คือ
อ่า
เขาตักลงไปหนาถึงนี่อ่อนต้นเนี่ย
อ่า
อืม
ขันมันไม่เนาะ
กับ
จังไดจังว่าแดงจึ้งครึ่งไปลูกขอบแม่
ค่ะ
ครับผม
จังไดจังว่าเป็นอุ้มอุ้มลุ่มอุ้มอยู่จังว่าจักมู
อ่า
เอาวิ่งตักลงไปสิแม่เอาขึ้นมา ได้หน่อยมองโตสองโตสิแม่ขนาดได้หลายเด้อเขาเรียกว่าไปซื้อไปเอามือนึงเปลี่ยนไปหลายเที่ยวเด้อสูเราก็เลยวาง
จ้ะ
ครับ
ฝุ่นไก่มือมันผมจะซื้อไปได้อันนี้เขาเจ้าได้ทวงเนี่ยเอ้าเรื่องมาใช่ว่าเอาเรื่องมาจากไสไปยังไง
อ่า
อันจากปูใส่บ้านเดี๋ยวนะปูไหนก็ใช่แล้วน้อง
อืม อ่า
จ้ะ
รู้จัก ปูอย่างนี่วัดทบอนปูอย่าง ปูใส่บ้าน
อ๋อตี
โอ้
เพิ่นให้เลยตีแม่
เขาเจ้าว่าอ่อนอยู่ตลาดนั่นแหละเลยว่าเพิ่นซื้อขันมันออกกันเขาเจ้าได้ของ
อืม อืม
ค่ะ
จังเราได้ก็บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นแล้วนอนตีความฝันเราซื้อได้ที่หนึ่งที่ศูนย์นี่เลยว่า
อ่า ครับอืม
ของเพิ่นตัวตรงพะนะ
อ่
ไปแล้วมันได้ที่คือเขาบอกว่า
อืม
ค่ะ
อืม
<laughs> ครับอืม
อืม
อืม
ตกแห้งเขาแล้วบัดนี้
เอาครับ
อย่าก็ตั้งนี่แล้วเอ้า
<chuckles> ค่ะ
อ่ามาหาแม่ย้ำใดกะ
นี่ก็มาก่อนฝันกันนี่นี่กันดอก
ฝนตกฝนดีนะครับท่านผู้ชมฝนดีครับนี่ครับผมฝน
เนาะ
ค่ะ
ตก
ว่าสิว่าบ่ได้ฝันเด้อสูงวันนี้ว่าสั่งขึ้นอะไรวันมาฝัน
<laughs> มันขึ้นยังไงกันฝันตีแม่
ไปแรงกูคู่
อ่า ครับผม
ค่ะแม่
เดี๋ยวเราเบิ่ง
อ่า
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ สรุปนะคะ แนวทางนะคะ ของแม่ใบฝันแม่นนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แม่ใบกับไหมานะคะ สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ฝันนะคะ ฝันว่าเห็นเด็กน้อยนะคะเนาะ ค่ะ ได้อุ้มเอาเด็กน้อยนะคะจักสิตีเป็นตัวใดนะคะ ก็เลยสิตีเป็นสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางนะคะ ของคุณแม่ใบนะคะ ท่านใดชอบก็ตาม ท่านใดขัดก็คือผ่านเด้อค่ะนี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของแม่ใบฝันแม่นนะคะ ท่านใดชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ก็ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ฝน ตกเศร้าแล้วค่ะ ฝนตกเศร้าแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ สัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์แม่ใบ ก็ฝนก็ตกอยู่เนาะค่ะเนาะก็มีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะก็บ่อย่าว่ากัน เพราะว่า ก็มีฝนตกแน่นะคะ ฝนตกแห้งพร้อมเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ไข้ๆแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยงวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ